สวัสดีค่ะ มาออกมาเล่นทงพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เบิ่งซอยกันจ้ะ น้องเอาน้ำลงเนาะค่ะเนาะเตรียมตัวเฮ็ดนาปังค่ะ เฮ็ดนาปีแล้วก็ เก็บเกี่ยวแล้วก็เตรียมตัวที่ไถสิเฮ็ดนาปังเนาะค่ะเนาะ ให้น้องเป็นผู้บริหารเลยค่ะ นาปีนาปังน้องจัดการเรียบ <laughs> ขายแล้วเข้ากระเป๋าเรียบร้อย เลยบ่เอาหยังนำจักเที่ยเนาะค่ะเนาะอืม ให้น้อง เฮ็ดพอได้กินพอได้กินข้าวนำน้องเนาะค่ะเนาะ นี่ก็ กำลังเตรียมโตวค่ะ ออกมาเบิ่งบรรยากาศ มันหนาวอะไรอยู่บ้านออกมาตากแดดทงเนาะพี่น้องเนาะออกมาตากแดดทง เที่ยงพอดีค่ะตอนนี้ บรรยากาศตอนเที่ยงเนาะค่ะเนาะ น้องไผ่ปลูกไว้ค่ะบักฮุ่ง หน้าปีหน้าปังให้น้องจัดการเมื่อจ้ะ บักฮุ่งหน่วยใหญ่ๆพี่น้อง ลักบักฮุ่งคนไปตำกันนะ <laughs> ผักกะเพรา กะเพราสีม่วงค่ะ สิเอาเม็ดมันไปปลูกอยู่ค่ะ ไปหว่านไว้ในบ้านเนาะค่ะเนาะ กะเพราม่วง รสชาติมันสิหอมคือกะเพรา แดงบ่คือออกสีม่วงจั่งซี้เนาะพี่น้อง อันนี้กะเพราขาวค่ะ น้ำพุ่นละจ้านาสุดพูนล่ะ ให้น้องเฮ็ดหมดเนาะค่ะเนาะ สวนกล้วยมีกล้วยบ่น้อไปลักกล้วยคนกันนะ ของน้องไผ่ปลูกไว้ล่ะค่ะ นาเจ้าของนี่ล่ะจ้าน้องไผ่ปลูกไว้เนาะค่ะเนาะ นี่สิมาลักเก็บบักพริกคนบัดนี้ <laughs> บักพริกแพง ก็บ่เก็บไปเทื่อละหลายดอกค่ะ มาเอาของน้องเนาะแบ่งน้องไปกิน เพราะว่าบ่ได้ปลูก ปลูกอยู่บ้านก็ส่ำนั้น คันสิเก็บจีก็บ่พอสิได้จีอยู่บ้านก็ได้ <laughs> อืมน้องไผ่ดู ปลูกไปนำคู อืม เพิ่นน่ะเพิ่นสั่งอิหยังมาแหน่บุนี่ สั่งแต่แนวมาปลูกเต็มอยู่แท้ บักพริกอยู่นี่ก็ลกถอนออกแล้วจ้ะ เบิ่งบักฮุ่งต้นนี้นะจ้าพี่น้อง หน่วยใหญ่ใหญ่ หน่วยใหญ่คัก น้องนั่นก็ปล่อยป่าเนาะค่ะเนาะปล่อยป่าธรรมชาติแล้วค่ะ น้องนั่นก็ได้ เก็บบักพริกนำกันจ้าพี่น้อง ลักบักพริกน้องไปจี้ <laughs> แดงน้ำกับบ่ทันว่าซั่นน้องว่า ไอ้เก็บไปขาย พอได้จี้เนาะจ้ะเนาะ พอได้ตำบักหุ่งไหมค่ะ ต้นนี้ดกคักพี่น้อง ดก น้ำ นาปังเฮ็ดนาปังเนาะค่ะเนาะ ได้ราคาดีๆ ให้ชาวนาได้ลืมตาอ้าปากนี่เป็นหยังเนาะนาปีนาปังก็ได้เลยตน สัวสิลงทุนสัวสิเหลือเนาะจ้ะเนาะ ไหนสิค่าปุ๋ยค่าหยังอีก นี่พอแล้วจ้า ได้กะเพราม่วงไปบ้านอยู่บ้านนำเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็เอาบรรยากาศ ตอนเที่ยงฮ้อนๆเก็บความฮ้อนไว้ท่าอุ่นๆมื้อแลงเนาะค่ะเนาะ มาฝากคลิปนี้กับพ่อสามีเนาะค่ะเนาะ เจอกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเลิฟๆค่ะ